ทำธุรกิจกรอบรูปมาก็ประมาณสิบเกือบสิบปีฮะจนมาเจอใบไม้สีทอง
ครับ อืมฮะ
ก็ท่านก็เลยคิดว่าก็อย่างที่บอกว่าท่านว่าน่าจะเอาเขามาเพิ่มมูลค่าได้
ครับ
ท่านก็ลองผิดลองถูกเอาใบไม้มาทำอย่างงู้นทำอย่างนี้ทำยังไงให้มันแห้งได้คิดค้นคว้ามาเป็นสิบปีครับ
อืมฮะฮะฮะ ฮะ
กว่าจะได้แบบว่าอ๋อแห้งแล้วได้แล้วท่านก็คิดวิธีการจัดช่อมันขึ้นมาทำช่อให้สวยงาม
อืม ครับ
ฮะแล้วก็ออกแบบเรื่องกรอบรูปซึ่งท่านมีมีมีไอเดียอยู่แล้วในเรื่องกรอบรูปมีความถนัดอยู่แล้ว
ครับ ซึ่งช่วงนั้นคุณวิชาก็จะเห็นมาตั้งแต่เด็กเลย
ครับก็ก็เป็นลูกมือฮะ
เป็นลูกมือ
เป็นลูกมือ
ตั้งแต่ตั้งตั้งแต่ตอนที่ทดลองผิดลองถูกเลยตอนนั้นก็ยังเด็กๆอยู่แล้วก็เป็นลูกมือ
ครับครับ เด็กๆใช่ครับ
อ๋อฮะฮะฮะ
ก็ทำ
มันมัน
เป็นตั้งแต่เด็กๆซึมซับ
มันก็คงมีเคล็ดลับแล้วก็มีความยากง่ายของมันใช่ไหมฮะในการที่จะ
ใช่ครับ
ทำให้มันแห้งอยู่ในสภาพที่อยู่ได้นานหลายหลายสิบปีเนี่ย
ใช่ อยู่ได้นาน ใช่ครับเป็นเป็นเป็นเรื่องที่ยากมากครับผมในส่วนตรงนี้เป็นเรื่องที่กระบวนการที่ที่ค่อนข้างจะยาก
ฮะฮะ ครับตอนนั้นเรียนจบมาหรือยังครับที่ที่ที่ทำมามาทำตัวใบไม้เนี่ยครับ
ก็ยังยังครับก็คือตอนนั้นผมก็เรียนเรียนอยู่ด้วยแล้วทำงานกับพ่อไปด้วยก็คือ
อ๋อฮะฮะ
ช่วยงานช่วยเป็นธุรกิจครอบครัว
ฮะ ครับ
ครับก็ช่วยมาตลอดฮะ
ฮะ
จนเรียนจบออกมาเราก็บอกเอาละเราก็ต้องทำทำเต็มตัวละเพราะว่าในส่วนของเมื่อเรามา
ครับ
ย้ายมาผลิตที่กรุงเทพหรือว่าไอการผลิตอยู่ที่ที่ใต้แต่ว่าเราย้ายมาตั้งโชว์รูมที่กรุงเทพเนี่ย
ครับ ครับ
มันเริ่มเป็นอะไรที่เต็มตัวแล้ว
อืมฮะ
คือเราก็จะเริ่มแบบเป็นตัวกระจายสินค้าซึ่งเรามีแผนว่าเราจะกระจายสินค้าไปทั่วประเทศก่อน นะครับก็คือจะกระจายไปจุดเมืองใหญ่ๆที่มีสินค้าของที่ระลึกนะครับผมก็เลยมาทำเต็มตัวตั้งแต่เรียนจบมาครับผม
ครับ ครับ อืม ฮะฮะ ฮะ อ๋อตั้งแต่เรียนจบเรียนจบมาปุ๊บก็รู้เลยว่าจะต้องประกอบธุรกิจใบไม้สีทองแต่ผมได้ยินว่าช่วงนั้นช่วงนั้นคุณวิชาจะทำกรอบรูปเก่งมากอันนี้อันนี้อันนี้เรียนตรงมาเกี่ยวกับทำพวกกรอบรูปดีไซน์อะไรไหมฮะ
ใช่ รู้เลย ธุรกิจใบไม้สีทองของพ่อเนี่ยแหละ ครับ ก็ผมเรียนทางด้านอุตสาหกรรมศิลป์ก็จะมีบ้างที่ในการในการออกแบบดีไซน์กรอบรูป
อืมฮะ ครับ
ก็ดีในการคิด วิธีการทำกรอบอะไรอย่างเงี้ยที่แบบใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับครับก็ก็มีส่วนบ้างครับที่เรียนมาครับ
ครับ ครับ อืม ฮะฮะตรงนี้นี่ พอจากตรงโน้นตั้งแต่คุณพ่อลองผิดลองถูกคุณวิชาเป็นลูกมือคอยช่วย
ครับ
ฮะผ่านการเวลามากี่ปีแล้วครับ
เอ่อก็ประมาณ ยี่สิบปีนะครับ
ยี่สิบปีแล้ว
ยี่สิบปีแล้วครับที่ลองผิดลองถูกกับว่ามาขายอะไรด้วยนะครับจนถึงวันนี้ก็ประมาณ
ยี่สิบปี โหยี่สิบปีแล้ว
ครับเกือบยี่สิบปีครับผมผมจำได้ว่าผมสักประมาณ
ฮะ
สิบสิบขวบสิบเอ็ดขวบนี่ก็เริ่มทำกรอบรูปแล้วครับผม
อืมสิบขวบสิบเอ็ดขวบก็เริ่มทำกรอบรูป
ครับผม ก็เริ่มจับไม้อะไรอย่างเงี้ยครับเริ่มตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เครื่องตัดที่เป็นเลื่อยครับเลื่อยมือ
โอ้ฮะฮะ ครับไอตัวเลื่อยเลื่อยฉลุ
เลื่อยมือใช่ครับเลื่อยมืออ่าแล้วตอนนี้เปลี่ยนมาเรื่อยๆจนเป็นเครื่องจักรที่สำหรับสำหรับทำชิ้นละเป็นร้อยร้อยชิ้นอะไรอย่างเงี้ยครับเครื่องจักรขนาดใหญ่
ฮะ ฮะ โอ้โหฮะฮะมันมันมันเป็นไงฮะช่วงแรกๆนี่เราก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปใช่ไหมฮะเพราะว่ามีร้านกรอบรูปอยู่แล้ว
ครับผม ใช่ครับ
ฮะแล้วก็มีเอาตัวเนี้ยมาใส่กรอบรูปขาย
ใช่ครับ
ฮะแล้วก็ค่อยค่อยค่อยเป็นค่อยๆไป
ใช่ครับ
ฮะนานไหมครับกว่าจะกว่าจะกว่าจะเป็นตัวหลัก
ก็นานครับก็คิดค้นอยู่อยู่ลองผิดลองถูกอยู่นานตอนแรกเนี่ยมันไม่ใช่ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ
นานครับ ครับ
มันจะเป็นแบบแบน มันจะเป็นดีไซน์ที่แบบว่าเป็นแบนเลยแปะแปะแบบเป็นแบนง่ายๆเลย
ครับ ครับ
นะเป็นกรอบแปะเป็นแบนง่ายๆเลยตอนแรกเขาบอกคนก็บอกว่าจะขายได้เหรอใบไม้อะ
อ่าครับครับครับ
จะขายได้เหรอมาทำมาทำไม
ครับ
ไม่มีใครเขาจะซื้อหรอกใบไม้เนี่ย
ตอนนั้นเมื่อกี่ปีที่แล้วนะฮะ
ประมาณสิบห้าปีที่แล้ว
สิบห้าปีที่แล้ว
จากการลองผิดลองถูกมาว่าสิบห้าปีที่แล้วก็พ่อก็เลยไม่สนใจบอกอ้าว ก็อยากลองทำดูอยากลองเพราะว่าชอบเป็นคนชอบต้นไม้พ่อบอก
ครับ ครับครับ
แล้วก็บวกกับบวกกับว่าแกมีอาชีพเสริมทำกรอบรูปก็เลยจับต้นไม้กับกรอบรูปมารวมกัน
ครับ
อ่าก็เลยเป็นการทำใบไม้สีทองขึ้นมา
ครับ
ครับก็แต่ก่อนก็จะจะ มีตอนแรกๆก็จะมีพวกนายทหารที่ตามเสด็จที่ลงไปใต้หรือพวกหมอที่ตามเสด็จที่ที่ไปออกช่วยชาวบ้านเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ก็จะมาแวะที่ร้านมาซื้อของฝากแบบมาซื้อกรอบรูปซื้อเรือกรและมาซื้อเพราะว่าที่บ้านขายพวกผลิตภัณฑ์
อ๋อครับผม ครับ ครับ
ชุมชน
อืมฮะฮะ
นะครับ ก็มาเห็นใบไม้สีทองก็เลยชอบกัน
ครับ
จะรู้กันในหมู่พวกนายทหารก็นำขึ้นมากรุงเทพโอ้อยากได้อยากได้อยากได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมครับครับ ครับ
ก็เลยมีมีกลุ่มโอท็อปเกิดขึ้น
ครับ
พ่อก็เลยว่าอ่ะเดี๋ยวเราจะส่งอันนี้แหละคัดสรร
ครับ ครับ
แต่เดี๋ยวเราจะส่งอันนี้คัดสรรเราจะไปขายในกรุงเทพกัน
ครับ
อ่ะอยากลองตลาดนะครับ
ครับก็คือนั่นก็คือเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว
สิบกว่าปีที่แล้ว
สิบกว่าปีที่แล้วที่ที่ลองกันมาครับยังไงเดี๋ยวช่วงนี้เราเบรกกันก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะ
สิบกว่าปีที่แล้วที่ลองมาครับ ครับครับ
ครับผมอยู่กับคุณวิชาดารามั่นนะครับผู้ผลิตและจำหน่ายกรอบรูปใบไม้มงคลสีทองนะครับน่าสนใจมากครับเดี๋ยวเบรกสองเราจะกลับมาติดตามกันดูนะครับว่าการทำตลาดใบไม้สีทองเนี่ยทำกันยังไงครับ สู่ช่วงที่สองของรายการ KonThaiKhemKheang นะครับผมพงษ์พันธ์ยอดเมืองเจริญอยู่กับคุณวิชาดารามั่นนะครับผู้ผลิตและจำหน่ายกรอบรูปใบไม้มงคลสีทองครับโอท็อปจากนราธิวาสครับครับช่วงสองแล้วเมื่อเมื่อเมื่อช่วงแรกน่าสนใจมากครับผมได้เห็นว่าใบไม้สีทองนี่เป็นหนึ่งเดียวและเอกลักษณ์จริงๆแต่กว่าจะมาอยู่ตรงนี้
ครับ ครับ
มันยากกว่าที่คิดไหมฮะ
ก็ผ่านอะไรมาเยอะครับ
ผ่านอะไรมาเยอะตอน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 ช่วงเบรกเนี่ยมีที่คุณ
<laughs> ครับ แล้วก็ว่ามี
แต่ก็ท่ามกลางความเสียงเสียง
ครับ เสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าจะขายได้ยังไงใบไม้ขายไม่ได้หรอกใครจะไปซื้อใบไม้ขายต้องเนี่ยแพงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ครับพ่อก็เลยบอกถ้างั้นจะทำให้มันขายได้เลยจะทำให้มันขายได้ไปทั่วโลกเลยพ่อก็พูดอย่างนี้เลยครับผม
อือหือ ฮะฮะ
อ่าตอนนั้นเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว
สิบกว่าปีที่แล้ว
ครับครับ
ฮะก็ช่วยกันทำมาจนถึงจนถึงจนถึงตอนนี้
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ฮะ ผ่านมันมันยากเหมือนกันนะฮะในการที่จะเอาใบไม้มาใส่กรอบรูปแล้วก็ทำการตลาดแล้วคนจะเป็นที่ยอมรับของคน
ครับ ครับครับ ครับ ครับพ่อเขาก็บอกว่าพ่อเขาก็พูดประจำพูดให้ฟังว่า ไอ้ใบไม้เนี่ยพ่อไม่ได้ขายใบไม้
ครับ
เวลาใครถามว่าอาจารย์ขายใบไม้จะขายได้เหรอพ่อก็บอกว่าพ่อไม่ได้ขายใบไม้แต่พ่อขายเรื่องราวของใบไม้
ครับ อืม
พ่อขาย story ของมัน
ครับ
ขายความที่ว่ามันมีเรื่องราวอยู่แล้วแต่หยิบ คิดวิธีว่าจะหยิบเรื่องราวเนี่ยมาขาย มาขายเป็นเรื่องราวว่าใบไม้นี่มันมีที่เดียวของโลกนะมันให้ทุกคนเนี่ย
ครับ ครับ
มาดูมันเรื่องได้ของเรื่องของการท่องเที่ยวมันได้หลายอย่างเพราะว่าเอ่อเขาเรียกว่าเศรษฐกิจหลักนะของประเทศส่วนหนึ่งก็มาจากการท่องเที่ยวนะครับ
ครับ ครับ ครับ
พ่อก็เลยมีไอเดียว่าน่าจะทำอะไรที่มันควบคู่ไป
ครับ
กับการท่องเที่ยวนะฮะเพื่อเป็นของที่ระลึกแล้วเนี่ยคนก็มาเที่ยวก็จะซื้อของพอเงินก็จะได้หมุนเวียนในชุมชนนะในชุมชนก็จะมีรายได้
ครับ อืมฮะฮะ ครับ ครับ ครับครับ
ครับผมนะนั่นก็เป็นแนวคิดของของท่านครับ
อืมฮะ รูปแบบของธุรกิจนี่มันเป็นยังไงนะฮะ
ครับ ครับรูปแบบของธุรกิจก็คือเป็นธุรกิจ เอส เอ็ม อี นะครับเป็นธุรกิจที่เรียกว่า
ครับ
ในธุรกิจครอบครัวมากกว่า
ครับ
ครับผมก็จะมีในส่วนของต่างๆในส่วนการผลิตแต่ส่วนผมเองอยู่ในส่วนการตลาด
ฮะ ครับ
นะครับก็จะเริ่มมาตั้งแต่ผลิตผลิตก็จะมีชาวบ้านไปเก็บใบไม้มาส่งเราเราก็ทำแห้งใส่กรอบนะครับ
อ่าครับผลิต ครับ ครับ ครับ
และส่วนของผมก็จะมีวิธีการโดยการออกหาตลาดนะครับ
ครับ
โดยช่วงแรกๆก็ลำบากนิดนึง
ครับ
นะครับเพราะว่าโดยส่วนตัวเองแล้วจะไม่มีไม่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องการตลาดเลย
ครับฮะ
นะครับแต่ก็พัฒนาตัวเองนะพัฒนาตัวเองในเรื่องของ ในเรื่องของเว็บไซต์หรือเรื่องของตลาดอีคอมเมิร์ซเนี่ยครับผมก็เริ่มศึกษา
ครับ ครับ บุกบุกตลาดมาได้กี่ปีแล้วครับ
ครับ บุกตลาดมาได้ก็สักประมาณ สิบปีครับแต่แต่ให้หลังห้าปีเนี่ยเพิ่งเริ่มจะรู้จักกันทำมาสิบปีเนี่ยห้าปีหลังเพิ่งจะเริ่มรู้จักกัน
สิบปี ฮะ ครับ อืมฮะใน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 ช่วงในช่วงแรกๆนะครับสิบปีสิบปีละ
ครับผม ครับในช่วงของ ครับ ครับ
ตอนแรกก็เปิดร้านอยู่ที่นราธิวาสก่อน
นราธิวาสใช่ครับ
นะฮะตอนนั้นก็เริ่มพัฒนาผลิตภัณฑ์
ครับ
นะฮะมาเปิดร้านที่กรุงเทพเมื่อไหร่ครับเนี่ย
เมื่อสองปีที่แล้วนี่ครับ
เมื่อสองปีที่แล้วนะฮะตอนนี้ก็มีโชว์รูมอยู่สองที่ใช่ไหมฮะที่
ใช่ครับ ใช่ มีโชว์รูมอยู่ที่เดียวครับที่สุขาภิบาลสาม
ครับ
นะครับ
ฮะแล้วก็มีที่นราธิวาสด้วย
ใช่นราธิวาสก็เป็นร้านเก่าใช่ครับ
ร้านเก่า อ๋อฮะฮะฮะ
แล้วก็เราก็จะกระจายสินค้าโดยการที่จะให้คนเนี่ยมารับที่โรงงานเอ้ยที่โชว์รูมนะครับ
ครับ
เขาก็จะได้เป็นราคาราคาเหมือนราคาพูดง่ายก็ราคาส่งนะครับเขาก็จะไปต่อเขาก็ไปขายเพิ่มเป็นหลายๆเท่านะครับ
ครับ ครับ
ก็จะมีที่ตลาดน้ำสี่ภาค ที่พัทยานะครับที่เราเจาะตลาดอยู่ก็คือจากเจาะตลาดต่างชาตินะฮะก็วางแผนกันว่าจะไปบุกตลาดต่างชาตินะฮะเพราะว่ามีเคยไปขายที่พัทยาครั้งหนึ่งขายดีมากนะขายจนงานสามวันเนี่ยสองวันต้องเก็บของแล้ว
ครับ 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 อืมฮะ ครับ ครับ โอ้โห
ของหมดหมด
ฮะฮะ
ครับผมต้องต้องสั่งของเพิ่ม
ครับ
ครับแล้วก็เลยว่าอยากได้ตลาดตรงนี้นะก็เลยไป
ครับ
ไปมีตัวแทนจำหน่ายที่ตลาดน้ำสี่ภาค นะครับซึ่งยอดสั่งซื้อในแต่ละ
อืม ฮะฮะ ฮะ
ในแต่ละเดือนนี่เยอะมาก
คือเราขายเรื่องราว
ใช่ครับ
เราใส่กรอบแล้วเราขายเรื่องราวซึ่งมันมีประวัติแล้วแล้วตัวเนื้อเนื้องานของมันมันก็เป็นหนึ่งเดียวในโลกด้วย
ความเป็นมา ครับสวยอยู่แล้วฮะโดยเนื้อของเขาจริงๆมันจะมีสองลักษณะก็คือ
นะฮะ
ความความเป็นหนึ่งเดียวในโลกของเขา
ครับ
ครับกับว่าความเชื่อในเรื่องของความเป็นมงคลของเขา
ครับ
นะเป็นความเชื่อนะครับผม
ครับ
นะฮะซึ่งสอดคล้องกับคนไทยที่มีความเชื่อตรงนี้อยู่แล้ว
อ๋อ อืมครับครับหมายหมายถึงเรื่องสีสันของมัน
ครับผม สีสันของมันครับความสวยงาม
อ่าฮะฮะ ครับทีนี้ทีนี้เราขายเรื่องราว
ครับผม ครับ
แล้วแล้วเราเรามีวิธี present เข้าไปกับกลุ่มลูกค้าไงครับ
ครับก็จะครับ
เพราะว่าถ้าเขาเดินมาเขาก็ไม่รู้
ครับ
ฮะ
ก็เป็นเรื่องที่ลำบากมากนะครับเวลาเวลาขายของเนี่ย
ครับ
เป็นคนที่เวลามาสิบคนเนี่ยคำถามแรกเลย
<laughs> ครับ
บางทีเก็บไปฝันเลยพูดสิบพูดเป็นร้อยคนครับพูดเป็นร้อยคนนี่มันคือใบไม้อะไรก็จะถามว่า
เก็บไปฝันเลย ฮะ
มันมันคือใบไม้อะไรก็จะถามเลย
เออ ฮะ
อ่ะก็ต้องไล่มาเลยครับชื่อใบไม้สีทองเกิดที่นั่น
ครับ
นะฮะปีประวัติความเป็นมาอย่างนี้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 มันมีด้วยกันสามสี
ครับ
สีนั้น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 ก็ต้องบอกฮะไล่ถึง จนจบนะครับ
ครับ
อ่ะแล้วก็เดินไปซื้อแล้วอีกคนหนึ่งก็มานี่มันคือใบไม้อะไรก็ต้องเริ่มใหม่ <laughs> ก็ต้องเริ่มใหม่ครับต่อคิวกันมาเลยครับผมนี่เหมือนกดสวิตช์เลยกดจึ๊กแล้ว
ฮะฮะฮะ อ่าฮะ อืม
เล่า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 ครับผม
ครับ อ๋อแต่แต่แต่มันก็จะมีคนมาถามเรานะฮะ
ใช่เพราะว่าเพราะว่าใช่ครับเพราะว่าถ้าเกิดซื้อเสื้อผ้าก็จะรู้ว่าต้องเอาไปใส่ใช่ไหมครับถ้าเกิดซื้อพวกของใช้ก็จะรู้ว่าต้องไปทำอะไร
มีคนมาถามแล้วเราก็เล่าเรื่อง อ่าครับ อ่าครับ
แต่เขาพอเห็นใบไม้ซื้อไปทำอะไร
เอ่อจะเอาไปกินหรือว่าไปขายหรือว่าไปประดับ
เออ ใช่ใช่ก็จะมีคำถามแบบแปลกๆนะครับว่า
อืมฮะฮะ
เนี่ยกินได้ไหม
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับกินมันกินได้ไหม
<laughs> กิน กินกินได้ไหมก็มีใช่ไหมฮะ
อ่ะเออใช่มีคำถามแบบแปลกๆฮะบางที
อืมฮะเคยคิดจะทำพวกวิดีโอ presentation เลยไหมฮะ
ก็มีครับเคยมีก็จะเป็นเนี่ยลักษณะของการนั่งคุยอย่างเงี้ยครับนะออกรายการต่างๆแล้วก็จะอัดจะอัดอัดแล้วก็เปิดให้ลูกค้าฟังฮะบางทีวันไหนตอนไหนเราเหนื่อยฮะเราก็เปิดฮะดูวิดีโอครับ <laughs> ก็จะฮะลูกค้าก็จะเข้าใจดีขึ้นครับฮะ
อ๋อฮะฮะฮะ ครับ อ่าครับ อื ม อ่า ฮะฮะอ๋อเห็นคุณวิชาทำเว็บไซต์ขึ้นมาด้วย
ใช่ครับ
ในการอธิบายเรื่องราวของมัน
ใช่ครับใช่ครับมีเว็บไซต์
นะฮะเว็บไซต์นี่ตั้งมานานยังครับ
เว็บไซต์นี่ก็เพิ่งเกิดขึ้นพอๆกับตอนที่ตั้งโชว์รูมเนี่ยนะครับฮะพอผมมีโชว์รูมพอบอกอย่างที่บอกคือพอมาที่กรุงเทพเนี่ยผมก็เริ่มทำเต็มตัวเริ่มมาบุกเต็มตัวก็คือโชว์รูมนี่ก็ผมก็ประจำอยู่ที่นั่นนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็มีเว็บไซต์นี่ก็พอๆกัน
ก็ห้าปีแล้ว
อ่าประมาณสองปีครับผม
สองปีสองอ๋อสองปีนะฮะ
ใช่ครับประมาณสองปีที่เปิดโชว์รูมก็จะมีเว็บไซต์เล่าเรื่องราวของใบไม้
ฮะ ฮะ ครับ
นะครับแล้วก็จะมีลูกค้าที่เข้ามาดูในเว็บไซต์
ครับ
เพราะว่าในการมีเว็บไซต์เนี่ยผมคิดว่ามันเหมือนเราเปิดร้านยี่สิบสี่ชั่วโมงอะ
ครับ
ถ้าโชว์รูมก็จะมี
ฮะ
ปิดห้าโมงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมครับครับ
นะฮะเปิดอีกทีก็เช้าแต่ว่าเว็บไซต์เนี่ยก็คือขายของได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะซึ่งตลาดตรงนี้ซึ่งน่าสนใจมากนะครับ
ครับ ครับ
คือคนคนเดียวเนี่ยสามารถเปิดร้านได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคนคนเดียวเนี่ยสามารถสั่งของได้เป็นตู้คอนเทนเนอร์เพราะว่าไอ้ธุรกิจที่มันเป็น
อืม ครับ อืมฮะฮะ
ลักษณะของเว็บไซต์อะไรพวกนี้ครับผมครับ
ครับ ในเว็บไซต์นี่สามารถสั่งซื้อได้ไหมครับหรือว่า
ได้ได้ครับได้เลยครับ
อ๋อสั่งทางเว็บไซต์ได้เลย
ได้เลยครับยกหรือไม่ก็จะยกหูโทรศัพท์มาคุยกับผมก็ได้
นะฮะ อ๋อก็มี
คุยกันก่อนก็ได้
ระบบครบหมดในเว็บไซต์นะฮะ
ใช่ใช่ครับมีระบบการสั่งซื้ออะไรครบครับผม
อืมฮะฮะกลุ่มลูกค้าคือใครครับ
ครับกลุ่มลูกค้าก็จะเป็นทั้ง เอ่อ ผู้สูงอายุส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นลูกค้าระดับบนนะฮะลูกค้าระดับพรีเมียมนะครับกลุ่มลูกค้าจะระดับกลางถึงระดับสูงนะครับผมเป็นกลุ่มลูกค้านะครับเราจะเจาะตลาดในระดับอ่ากลุ่มพรีเมียมมากกว่านะครับเพราะว่าของพวกนี้น่าจะเป็นของฝาก
ครับ ครับ อืมฮะฮะฮะ ครับก็ ของฝาก
คนคนใช้ไม่ได้คนซื้อไม่ได้ใช้คนใช้ไม่ได้ซื้อของพวกนี้ครับผม
อืมฮะฮะฮะเป็นของตกแต่งด้วย
ใช่ครับเป็นของตกแต่งครับผม
ฮะอืมฮะอ๋อนี่ก็คือแล้วกลุ่มลูกค้าต่างประเทศกับกลุ่มลูกค้าในประเทศนี่
ครับ ครับ ครับ
มีเปอร์เซ็นต์ต่างกันไหมฮะ
เอ่อเปอร์เซ็นต์ของกลุ่มลูกค้าลูกค้าที่เป็นต่างประเทศเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเอ่อเอเชียนะครับกลุ่มเอเชียส่วนใหญ่ก็จะเป็นจีนญี่ปุ่น
เอเชีย ครับ ครับ
นะที่ที่ที่ตอนนี้ติดต่อธุรกิจกับเราอยู่ก็มีญี่ปุ่นที่สั่งออเดอร์
ครับ
นะครับออเดอร์ก็แต่ละเดือนก็ยอดก็สั่งซื้อก็เยอะครับผมครับที่เห็นชัดๆเลย
อืมฮะเรียกว่าช่วงนี้ก็ผลิตกันไม่ค่อยทันหรือเปล่าฮะ
ถ้าที่ว่าใกล้ปีใหม่นี้ต้องมีการจองออเดอร์กันเลยทีเดียวครับครับต้องมีการจองพอเต็มก็เต็มเลยครับผมเพราะมันไม่ใช่ของที่ปั๊มมามันไม่ได้เราก็ได้กำหนดได้ว่าเดี๋ยวเราจะปั๊มเพิ่มอีกร้อยชิ้นร้อยแผ่นร้อยกรอบไม่ได้
อ๋อต้องมีการจองออเดอร์ฮะ ครับ อืมฮะฮะ
วัตถุดิบนี่ก็คือต้องกำหนดในแต่ละปีเราก็จะมีการจัดการในเรื่องของวัตถุดิบในการการจัดการในเรื่องของส่วนของการผลิตนะฮะส่วนการสต็อกนะฮะเราก็จะมีอยู่ครับผม
ครับ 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 อืมฮะเพราะว่าอย่าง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 มันคงมีจำกัดใช่ไหมฮะว่าว่าอย่างฤดูเนี้ยที่จะออกมาในเดือนในเดือนเนี้ยมันจะออกมาได้กี่ชิ้นกี่ชิ้น
ใช่ใช่ ใช่ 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 ใช่ใช่ครับนั่นเป็นข้อจำกัดของธุรกิจอย่างหนึ่ง
ฮะ ครับ
ว่าในเมื่อวัตถุดิบที่เรามีจำกัดเนี่ยนะในส่วนของการทำตลาดมันก็จะยากเป็นสองเท่าเพราะว่าเราจะคุมยังไงที่จะให้สมดุลกันระหว่างความต้องการกับวัตถุดิบ
อืมฮะฮะ
ที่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 ต้องมีจำกัดเนี่ยครับ
ครับ อืมฮะจำกัดแค่ไหนบอกได้ไหมฮะ
ครับ ก็ มันต้องอยู่คือมันขึ้นกับว่าเป็นเป็น ฤดู
ครับ
ที่เดือนไหนฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลเนี่ยจบเลยนะ
ฮะ ฮะ
ไอ้มันจะไม่เป็นสีเงินเลย
อืมครับ
ใช่มันต้องมีอยู่ตรงนั้นด้วยครับ
ครับ
คือเหมือนกับส่วนของต้องต้องขึ้นอยู่กับดินฟ้าอากาศเหมือนกัน
อืมฮะ
ในส่วนของตรงนี้
ช่วงหลังๆมานี่ดินฟ้าอากาศมันเปลี่ยนไหมฮะ
ครับ ครับก็เปลี่ยนครับผม
แล้วมันมีผลกระทบต่อผลไอตัวผลผลิตของใบไม้สีทองไหมครับ
อ๋อก็บ้างครับ
บ้างแต่ไม่มากใช่ไหมฮะ
ครับบ้างแต่ไม่มากครับผม
ฮะฮะ
ในส่วนของตรงนี้ทำให้สินค้าหายากขึ้น